เทศบาลเมืองลพบุรีตรวจดูความพร้อมของกรงลิงลพบุรีที่ปล่อยลิงชุดแรกเข้าไปทดลองอยู่พบมีความสุขดีเตรียมรับลิงชุดใหม่เพิ่มขณะที่กรงอื่นๆใกล้เสร็จเรียบร้อย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่สถานอนุบาลลิงลพบุรีหรือสวนลิงลพบุรีตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของลิงในชุดแรก ยี่สิบเจ็ด ตัวที่ผ่านขั้นตอนต่างๆแล้วปล่อยไว้ในกรงที่หนึ่งซึ่งพบว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีมีพฤติกรรมไม่ก้าวร้าวเหมือนตอนอยู่ตามตึกและมีการให้อาหารตามเวลาใกล้เคียงกับอาหารธรรมชาติรวมทั้งยังพบว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จัดเตรียมไว้ก็ทำให้ลิงได้ใช้ปีนป่ายอย่างมีความสุขพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีทั้งนี้คาดการว่าจะได้ดำเนินการจับลิงชุดต่อไปที่อยู่ในฝูงเดียวกันมาดำเนินการตามขั้นตอนตรวจโรคทำหมันทำประวัติแล้วนำมาใส่กรงเดียวกันในช่วงปลายสัปดาห์นี้ประมาณสองร้อยตัวโดยเชื่อว่าลิงที่เคยอยู่ในฝูงเดียวกันนะครับก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ไม่กัดกันเหมือนลิงต่างฝูงขณะที่การตรวจสอบความแข็งแรงของกรงนั้นก็มีความแข็งแรงพอลิงชุดแรกไม่มีการพยายามที่จะหนีออกจากกรงเพราะในกรงมีอาหารเพียงพอมีความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับการตรวจสอบความพร้อมของกรงอื่นๆนะครับอีกสองกรงพบว่าใกล้จะเสร็จเรียบร้อยตามคำแนะนำของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหากดำเนินการจับลิงฝูงแรกเรียบร้อยก็จะทยอยจับลิงฝูงต่อไปมาเข้าระบบการจัดการได้ทันทีทั้งนี้นะครับการดำเนินการก็จะเป็นไปตามขั้นตอนและแผนที่หน่วยงานต่างๆได้วางไว้ซึ่งต้องการลดประชากรลิงลพบุรีรวมทั้งที่จะต้องทำให้ลิงลพบุรีที่ยังอาศัยอยู่ที่ศาลพระการพระปรางสามยอดสามารถอยู่กับคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ทางด้านเศรษฐกิจเมืองลพบุรีนะครับก็จะกลายเป็นเมืองร้างที่จะกลับมาคึกคักประชาชนมีรายได้จากการทำธุรกิจต่างๆเหมือนเดิมครับ